สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้อัปเดตคลิปเลยนะครับ ก็มาในคลิปนี้นะครับ มีเทคนิคมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ในการทำสปอตโฆษณานะครับ เพื่อนๆมีวิธีการที่จะทำให้เสียงดนตรีนั้นเบาลงในระหว่างที่มีเสียงพูดยังไงบ้างครับ บางท่านนะครับก็อาจจะใช้วิธีการทำ automation manual นะครับ ก็คืออ่าเลือกตรงที่ track ของ music ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาทำ manual อย่างนี้ใช่ไหมครับ ติ๊กตรงให้เป็นจุดไข่ปลาอย่างนี้ แล้วก็มีเสียงพูดช่วงไหนนะครับ แล้วก็ move อ่าปรับคลื่นเสียงให้มันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
อืม อันนี้ก็เป็นวิธีก็ที่นิยมใช้กันเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกใช้ยังไงนะครับ และอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการ ducking อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มาที่ตรง Windows ตรงนี้นะครับ มาเลือกตรง Essential Sound ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ให้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีอ่า Dialog ตรงนี้นะครับ Music Effect แล้วก็ Ambience นะครับ ให้เรามาเลือกตรง track ของเสียงพูดเรากันนะครับ ใน track เสียงพูดเราก็จะเป็น Dialog ใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกตรง Dialog ตรงนี้เลยนะครับ คลิกไป พอเราคลิกปุ๊บ มันก็จะมีเครื่องหมายอ่าเป็น symbol ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็น Dialog ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใน track ของ Music นะครับ ก็ให้เราอ่า select ก่อนหนึ่งทีนะครับ ตรงคลิปเสียงนะครับ แล้วก็ให้เลือกตรง Music นะครับอ่าก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาเป็นไอคอน Music ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีต่อท้ายว่า Music ตรงนี้นะครับอืมแต่ถ้ามันเป็น Sound Effect เพื่อนๆก็เลือกเป็น Sound Effect นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลองลองฟังดูก่อนรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่ปรับอะไรนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
อ่ะอันนี้คือยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงดนตรีนั้นมันตีกับเสียงร้องอยู่นะครับ ก็ให้เรามาติ๊กตรง Ducking นะครับ มาเลือกตรง track ของ Music ก่อนนะครับอ่าคลิกไปตรง Music ตรงคลิปเสียงก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Ducking ตรงนี้นะครับ มันยังไม่ติ๊กถูกนะครับ ให้เราติ๊กถูกลงไปนะครับ หลังจากที่เราติ๊กถูกแล้วให้เราคลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเมนูมาให้เลยนะครับ มันก็จะมีตรง Sensitive แล้วก็ตัว Duck Amount นะครับ แล้วก็จะมีค่าของ Fader นะครับผม ให้เราปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าค่าแต่ละค่านะครับ ปรับยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของ Sensitive นะครับ ก็ให้เราเลือกอ่าเลือกเป็น สิบ เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เราอาจจะยังมองเห็นไม่ชัดนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเรามีเสียงพูดเยอะๆเนี่ย เราลองปรับดูนะครับ ก็จะเห็นค่า Sensitive เนี่ยได้ได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตรงค่า Duck Amount นะครับ ก็จะเป็นค่าที่เราต้องการปรับให้เสียงมันลดลงนะครับ เมื่อเวลามีเสียงพูดนะครับ กี่เดซิเบลนะครับ ตรงนี้โปรแกรมมันก็จะเป็น default อยู่ที่ลบสิบแปด ดี บี นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะทำให้มันลดไปเท่าไหร่กี่เดซิเบลนะครับ ลองปรับดูนะครับ ยิ่งค่าน้อยนะครับ เห็นไหมครับ จุดเครื่องหมายไข่ปลานี่นะครับ มันก็คือเป็นเหมือน volume นะครับผม มันก็จะขึ้นมานะครับตามระดับนะครับ ยิ่งค่าสูงมากเท่าไหร่นะครับเอ่อยิ่งค่าลบสูงมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะลึกค่าความลึกก็มากเท่านั้นนะครับ หมายถึงว่ามันก็จะลดความดังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ fader นะครับ ก็จะเป็น fader ตัวนี้นะครับ ตัวที่เฉียงเฉียงๆตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราปรับ fader มาทางซ้ายนะครับ millisec ยิ่งน้อยนะครับ มันก็จะยิ่งเข้ามาเร็วนะครับ หมายถึงว่าเวลาหลังจากที่เสียงพูดหยุดลงหรือว่าก่อนที่จะเริ่มเสียงพูดเนี่ย มันก็จะไม่มีการ fade อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเราปรับให้มากขึ้นหน่อยนะครับ มันก็จะมีการ fade ให้มัน smooth ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้มันไล่ระดับความดังไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก็เป็นการทำ sidechain นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมใช้ประจำนะครับในการทำสปอตโฆษณานะครับ เพราะผมลองมาเปรียบเทียบแล้วผมคิดว่าเออการทำ sidechain มันดูดูรู้สึกมัน smooth กว่า แล้วก็มันทำให้เสียงดนตรีนั้นมันมันไม่จมลงไปเยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าการทำ sidechain นั้นทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อนนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำ sidechain เลยนะครับผมให้เรามาที่ track ของ Music ตรงนี้นะครับ ที่เป็นดนตรีพื้นหลังเนี่ยนะครับ ให้เรามาเลือกตรง track Music แล้วก็ให้เรามาที่ track Effect Rack ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ Effect ตรงนี้นะครับ มาเลือกที่ Amplitude and Compression นะครับ มาเลือกที่ Dynamics Processing นะครับ ใส่ลงไปนะครับ ถ้าเป็นของที่ตัวติดมากับโปรแกรมนะครับ Compressor ตัวนี้จะใช้เป็น Sidechain ได้แค่ตัวเดียวมั้งครับ อืม พอเราเลือกมาเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีตัวเนี้ย ตัว Set Sidechain Input นะครับ ให้เรากดไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็น Mono Stereo หรือว่า ห้าจุดหนึ่ง หรือว่า Surround นั่นเองนะครับ ให้เราเลือกเป็น Stereo นะครับ เพราะว่าเพลงของเราเป็น Stereo นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรามาปรับค่าเป็น Default นะครับ ต่อไปนะครับให้เรามาเลือกตรงจุดไข่ปลาตรงสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับ ให้เรามาคลิกขวา มันก็จะขึ้นมา Edit Point ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ค่าตรงนี้นะครับ เราจะใส่อะไรดี ยังไม่รู้ใช่ไหมครับ ปิดไปก่อนครับ แล้วเรามาดูค่ากันนะครับ ว่าเราจะใส่ค่าที่เท่าไหร่ดีนะครับ เพื่อที่จะให้เพลงนั้นมันดู smooth ยิ่งขึ้นนะครับ ก็ให้เรามาเลือกตรงเสียงพูดของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ให้มาตรง amplitude and static ตรงนี้นะครับผม อันนี้เลย อันนี้ยังกดไม่ได้นะครับ ให้เราเลือกมา ให้เราเลือกเสร็จแล้วดับเบิลคลิกไปนะครับ หลังจากที่เราดับเบิลคลิกไปแล้วก็ให้เรามาดูสแกนหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อสแกนเสร็จแล้วมาดูที่ค่า average อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ให้ดูที่ค่าเฉลี่ยความดังของเพลงนะครับ ว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่ลบ สามสิบสี่จุดแปดเก้า เดซิเบลนะครับ ให้เราจำค่าตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่ตรง Dynamic Processing ตรงเมื่อกี้นะครับ ลบ สามสิบสี่จุดแปดเก้า นะครับ ให้เรากลับมาหน้าเดิมนะครับ Multi Track นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกตรงนี้เลยนะครับ คลิกใหม่ ใส่ Edit Point ลบ สามสิบสี่จุดแปดเก้า ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ค่า output signal level นะครับ ให้เราใส่สักประมาณลบสี่สิบก็ได้ครับ อืม แล้วก็กดโอเคได้เลยครับ อ่า แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาเลือกที่ track วี โอ หรือ track เสียงพูดเรานะครับ ให้เรามาคลิกตรงที่ Sense ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นช่อง Sense ให้เรานะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูขึ้นมานะครับ มี Add Bus นะครับ แล้วก็ Sidechain ตรงนี้แหละครับ ให้เราเลือกเป็น Sidechain นะครับ มันก็จะขึ้นตัว Sidechain ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ตัว Dynamics Processing ของ Music นะครับ อยู่ในสล็อตหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ลองมาเปิดฟังดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
เดี๋ยวเราลองปิดดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
อ่าก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่าเสียงดนตรีนั้นมันเบาลงนะครับ ในระหว่างที่มีเสียงพูดนะครับ ดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
อ่าแล้วก็อีกเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ของการที่จะทำให้เสียงย่านความถี่นั้นมันไม่ตีกันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรง track music ตรงนี้นะครับ ให้เรามาใส่ตัว plug-in อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว อี คิว นะครับ มาเลือกตรง filter and อี คิว แล้วก็มาตรง parametric equalizer ตรงนี้นะครับ เลือกไปปุ๊บหน้าต่างก็จะขึ้นมานะครับ มาที่ค่า default เลยนะครับ คลิกที่ค่า default เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นจุดให้นะครับ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เรามาดูตรงหมายเลขสี่นี่นะครับผม ค่าความถี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ของเสียงพูดนะครับ ที่ทำให้มันพุ่งไปข้างหน้าเนี่ยนะครับ ให้เรามาลดระดับเสียงเพลงที่ค่าความถี่ตรงนี้ลงนะครับ ให้เรามาลดตรงช่องที่สี่ตรงนี้นะครับ ลดลงสัก สองจุดห้า ก็ได้นะครับ เท่านี้พอ โอเค แค่นี้มันก็จะทำให้เสียงนั้นมันดูพุ่งมาข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ ลองฟังดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
เดี๋ยวลองปิดแล้วฟังดูนะครับ
นี่คือวิธีการทำสปอตโฆษณาตัวอย่าง
อ่าก็จะเห็นว่าเสียงนั้นก็จะดูไม่แย่งซีนกันนะครับผมมันก็จะทำให้เสียงพูดของเรานั้นดูเด่นขึ้นมาได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผมก็ขอให้สนุกกับการทำงานนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ